กับผมพันตำรวจเอกพลสรุตวัชระธนโยธิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง ผู้รับผิดชอบโครงการ Rayong Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ครับ
โครงการ Rayong Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ มีพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ตารางกิโลเมตร ได้แก่ ทิศเหนือจรดกับถนนราชชุมพล ทิศตะวันออกจรดกับวงเวียนสุนทรภู่ ทิศตะวันตกจรดกับถนนสุขุมวิท ทิศใต้ถนนพจนกร อำเภอเมืองระยอง เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากประกอบไปด้วย ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรงแรม และแลนด์มาร์คสำคัญ อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์เมืองระยอง ถนนยมจินดา โรงแรม ฮอลิเดย์อิน ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว สวนสาธารณะ สวนศรีเมือง สถานบันเทิงถนนสายล่าง ตลาดนัดสตาร์ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดลุ่มมหาชัยชุมพล หรือพระอารามหลวงที่ผู้คนนิยมมาสักการะ จึงทำให้อำเภอเมืองระยองเป็นศูนย์กลางทางด้านเทคโนโลยี การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม
โครงการ Rayong Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เป็นโครงการที่นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาดูแลความปลอดภัยพี่น้องชาวระยอง ในวันนี้ข้าราชการตำรวจทุกนายพร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังครับ
สำหรับแผนการดำเนินงานเพื่อการเป็นพื้นที่ โครงการ Rayong Smart Safety Zone ได้นำหลักคิดการป้องกันอาชญากรรมของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กล่าวไว้ว่า จะทำอย่างไรให้ประชาชนเกิดความสบายใจ และไม่มีความหวาดกลัวภัยอาชญากรรมมาเป็นแนวทาง โดยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ โดยได้ดำเนินการไปแล้วดังนี้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดระบบ ไอ พี ซี ซี ที วี ทั่วพื้นที่ในจังหวัดระยอง รวมทั้งสิ้น สี่สิบหก จุด จำนวนกล้อง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว ติดตั้งระบบตรวจจับใบหน้าบุคคล Face Recognition และระบบตรวจจับทะเบียนรถ License Plate
เมืองระยองแจ้งเหตุวสี่ศูนย์แยกขนส่งใหม่ ให้แจ้งร้อยเวรหกศูนย์วสี่ตรวจสอบ เสร็จแล้วรายงานผลการปฏิบัติให้ Smart Safety Zone ทราบ
จัดทำห้องปฏิบัติการควบคุมห้อง ซี ซี โอ ซี และเชื่อมกล้อง ซี ซี ที วี ของภาครัฐเอกชนและประชาชนเข้ามายังห้องปฏิบัติการ โดยใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ประมวลผล ใช้แอปพลิเคชัน Police I Love You และ Line Official สภ.เมืองระยอง ในการรับแจ้งเหตุและเบาะแสต่างๆ ใช้แอปพลิเคชัน Police สี่จุดศูนย์ หรือตู้แดง สี่จุดศูนย์ การแจ้งเอกสารหายออนไลน์ การนัดแจ้งความออนไลน์ และการปรึกษาข้อกฎหมายออนไลน์ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมในพื้นที่ของโครงการ Rayong Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ไปเกือบจะสมบูรณ์แล้ว เพื่อยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในทุกมิติ และสร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชนตลอดไป
อุ่นใจมากเลยที่มีโครงการนี้
ตั้งแต่มีโครงการ Smart Safety Zone เป็นโครงการที่ทำให้เราอุ่นใจมากเลยค่ะ
ใช้ก็ง่ายสะดวกสบายเยี่ยม
ป้าครับเอาท่านี้ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับป้าช่วงนี้ตั้งแต่มีโครงการ Smart Safety Zone
ดีมากเลยลูกอบอุ่นมาก แต่ถ้าดีกว่านี้ลูกมากันแบบนี้ทุกวันนะลูก
ครับผม
และนี่คือโครงการที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน และพร้อมที่จะสอดส่องดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งพวกเรามั่นใจเหลือเกินว่าจะสามารถลดอาชญากรรมในทุกด้านให้น้อยลงและหมดไปในเร็ววัน พวกเราจะทุ่มเทและดูแลประชาชนดุจดั่งญาติมิตรของเรา และพร้อมทำงานรับใช้ประชาชนตลอดไป
เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน
แล้วหัวใจคนพี่รับดูแลไหมคะ?